อย่ากังวลไปเลยสำหรับคนที่ไม่มีคู่ เพราะคู่ของเราก็ยังไม่มีใครเหมือนกัน การที่พระองค์ส่งความโสดมาหาเรานั้น เพราะให้เราเรียนรู้และอดทนกับมัน เพราะนี่ก็คือบททดสอบหนึ่ง ขอให้เราอดทนและเข้มแข็งเข้าไว้ เพราะตราบใดที่เรายังเป็นคนดี อัลเลาะห์ก็จะส่งคนดีๆมาเคียงข้างเราเอง เราไม่จำเป็นทำให้เราสวยหรือหล่อเพราะมันไม่ได้ทำให้ได้คนรักที่ดี แต่ความดีต่างหากจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาเราเอง หากเราอยากได้คนรักแบบไหนก็จงทำตัวเองให้เป็นเช่นนั้น เชื่อเรานะ จงเป็นคนโสดที่เข้มแข็ง อยู่แบบโสดๆจะไม่มีโหมดเศร้า อยู่อย่างไม่มีคู่ได้ แต่อย่าอยู่อย่างคนไม่มีค่า เราเคยสังเกตไหม บางคนที่ไม่ไขว่คว้ามักได้เจอคนที่ใช่ คนที่ยิ่งไขว่คว้ามักได้เจอคนที่คิดว่าใช่ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ แต่บางคนได้เพียงผ่านเข้ามาในแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่กลับสำคัญไปตลอดชีวิตของเขาคนนั้น คำถามคือเราอยากเป็นแบบไหนมากกว่ากันล่ะ เพราะฉะนั้น เราควรรอในสิ่งที่ควรรอ รออย่างมีความหวัง ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องพบกับความทรมานจิตใจ แล้วเราก็จะได้พบกับความรักที่เหมาะสมกับเราแน่นอน จำไว้ว่าคนสำคัญอยู่นิ่งๆก็มีค่า เพราะของที่มีค่ามักจะถูกซ่อนไว้ลึกๆเสมอ บางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลากว่าจะหาเจอ คนคนนั้นก็เช่นกัน เอาหนาเชื่อเธอจงสร้างตนเองให้มีคุณค่า แล้วสุดท้ายสิ่งที่มีค่าจะตามหาเราเอง เนื้อหาบทความความรักในแบบอิสลาม โอ้อัลเลาะห์ ฉันจะรอด้วยความอดทน ได้โปรดประทานผู้ที่จะจูงมือฉัน ไปสู่สวรรค์ของพระองค์ อามีน